เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะทุกคน มีทุเรียนขายที่ซาอุแน่แต่บังเอิญไม่ใช่ทุเรียนของไทยหรือของเวียดนามนะ แม้แต่ของจีนก็ไม่ใช่ แต่เป็นของศรีลังกาค่ะอุ๊ยตื่นเต้นเลยค่ะ
ค่ะ
ใช้ให้คนขับรถไปซื้อสตรอเบอรี่เพื่อที่จะเอามาแต่งหน้าไอศกรีมเมื่อวานนี้ และเขาถ่ายรูปทุเรียนส่งมาให้ ก็เลยบอกว่าเออหิ้วมาสักลูกสิอ่าราคาแรงไหมอะไรประมาณนี้ ลูกนี้สองโลกว่าค่ะ โลละสิบแปด
เหรียญ
ก็ตกประมาณสามสิบแปดเหรียญนะคะสามสิบแปดเหรียญนี่ถ้าบวกลบคูณหารเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็สั่งให้ซื้อสับปะรดมาให้อ่าหัวหนึ่งเพราะว่าเราจะใช้ทำน้ำอ่าค็อกเทลบางอย่าง แต่ลืมเอาออกจากถุงเอาใส่ไว้ในถุงเดียวกัน เพราะเมื่อวานเรายังไม่ว่างก็เลยเอาใส่ถุงไว้ก่อน กลัวกลิ่นเขาจะกระจายเต็มบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยใส่ถุงมัดปากถุงไว้แล้วก็ไปบ้านเพื่อนกลับมา ตอนเช้านี่โหตื่นมากินคลุ้งเลยค่ะทุกคน
และสับปะรดก็มีสีคล้ำขึ้นด้วยค่ะ จะเกี่ยวกันไหมน้อ
แล้วเราก็ได้เวลามาทุเรียนกัน
ปอก
ทุเรียนนี้เราจะตั้งชื่อว่าทุเรียนก้านสั้นนะคะ
ลูก พัน
เพราะว่าก้านเขามีมาแค่ประมาณสักหนึ่งนิ้วประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เลยเอามาเฉาะผ่าดู เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะสุกไหมจะไม่สุกไหมอะไรยังไง แต่ว่าเราก็ผ่าด้วยวิธีของเรานั่นแหละค่ะ โดยการตัดตรงก้นออกก่อน แล้วมันก็จะมีรอยแฉกแฉกให้เราเฉาะ
Oh my
ไปตามรอยของมันค่ะ
god.
ก็จะง่ายในการปอก แต่เพื่อนๆดูเนื้อทุเรียนสิคะ ซื้อทุเรียนได้กินปลาร้าค่ะ นี่เลย เห็นไหม บ้านเราเขาเรียกว่าเป็นปลาร้าใช่ไหม เพราะว่ามันนิ่มมัน อันนี้มันก็ไม่ถึงกับนิ่มกับเละนะ แต่ว่ามันไม่มีเนื้อ มีแต่เม็ด อ่า เนื้อมันก็บางๆ แทบจะไม่หุ้มเม็ดอะค่ะ นี่ค่ะ กินมันก็ดีอยู่ แต่ว่าพอแกะออกใส่จานหมดแล้ว เพราะว่าเราจะชิมนะ รสชาติมันก็ได้อยู่นะ ไม่หวานมาก มันๆ แต่ก็ไม่ค่อยหอมสักเท่าไหร่ เม็ดนี่ใหญ่เป้งเลยดูสิคะ เราก็ว่าเราจะแกะออกหมดแล้วเราจะเอาไปทำอะไรนะ ข้าวเหนียวทุเรียน คงจะไม่ทำมาไอศครีมแล้วล่ะค่ะ กินไอศครีมมาหลายวัน
นี่เลยค่ะ
ทุเรียนศรีลังกา อ่า มิน่าแหละไม่มีชื่อเสียง ไม่มีใครรู้จักเลยว่าพันธุ์อะไรขายดีไหม
เป็น
เนื้อเป็นซะอย่างเงี้ย ใครเขาจะมาอุดหนุนเนาะ เพราะว่าเนื้อเขามีนิดเดียวเนาะ จะให้เรากินหมดทั้งลูกนี่เราก็กินได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเนื้อ มีแต่เมล็ดใหญ่ๆนี่ค่ะ เนื้อนี่แทบจะไม่หุ้มเมล็ดเลยก็แล้วกัน
เราเอาให้คนขับรถดู
เขาขอโทษ เขาบอกแต่เราบอกว่าอันนี้คือประสบการณ์ กินไปได้ครึ่งหนึ่งรีบเก็บเมล็ดใส่ถุงเลยค่ะ เก็บไว้ทำอะไรน่ะเหรอ ก็จะรีบเอาไปทิ้งไกลๆค่ะ กลัวเขาจะมางอกมาออกแถวใกล้ๆบ้าน